สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะกลับมาเจอกับแคร์เมทิตแต่ชาติปนะคะวันนี้เราจะมาสอนแต่งหน้าให้เหมาะก,กับสาวๆในช่วงอายุ20ปีนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสาวอายุ20อ่ะก็เป็นช่วงอายุที่แบบว่าอยู่ในมหาลัยแล้วเราก็สามารถที่จะแต่งหน้าได้แบบจัดเต็มึกอ,อกป้ก็จะเป็นลุคที่แบบเฮ้ยตมื่อกลางวันไปเรียนตอนเย็นอยากเปลี่ยนลุคไปปาร์ตี้ก็คือเปลี่ยนได้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ่ <Wow. S 1> จะบอกว่าเป็นลุคที่ง่ายๆมากๆนะคะด้วยการใช้เครื่องสำอางจาก Oriental Princess องนะจ๊ะโอเคค่ะ okay. ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสูตรการแต่งหน้าสาหรับสาวอายุ20นะคะก็อันนี้เราลงสกินแคร์หมดแล้วนะคะสิ่งที่สําคัญมากๆก็คือห้ามลืมการลงครีมกันแดดเราจะมาลงตัว Natural Sunscreen UV Protection s กิน for Face s p f 4 0 PA ่บอวกบวกบวกค่าเ้ <_ t ol k> ชื่อยาวสุดตัวนี้นะคะเป็นสูตรเฉพาะสําหรับสาวผิวมันแล้วก็สาหรับสาวๆที่ผิวแพ้ง่ายนะคะเขาจะไม่ทําให้แบบเกิดการอุดตันหรือว่าระคายเคืองผิวนะฮะพูดง่ายๆก็คือแบบป่อนเยนต่อผิวนั่นเองนะคะ <Okay. S 1> นอกจากกันแดดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ทําให้หน้าของเรามันเยิมนะฮะลงครีมกันกแดดเนี่ยอย่าลืมว่าต้องลงแบบว่าเยอะๆนะคะจะมาทาน,นย้นยๆกลัวหมดเร็วกย่างี้ไม่ได้นะเพราะว่าถ้าลงน้อยก็คือสูญน,นะคะ ราชอบมากเลยเพราะว่ามันช่วยทําให้แบบเหมือนผิวมีความกระจ่างใสขึ้นนิดนึงดูสิเมื่อกี้คือหน้ามองหมองทาครีมกระแดดก,ก็คือดูแบบ ใส่ขึ้นดูสข,ขึ้นนะฮะลงครีมกันแดดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงเมคอัพเบสกันวันนี้นะคะจะใช้เป็นตัว Beneficial Instant Brightening Makeup Base SPF 25นะคะตัวนี้เป็นเมคอัพเบสที่ช่วยปรับสภาพผิวให้มันมีความกระจ่างใสช่วยทําให้ผิวดูสุขภาพดีแล้วก็ดูฉ่ำโกลนะคะแล้วก็ช่วยทําให้รองพื้นติดทนนานมากขึ้นด้วยเบอร์ส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็น Natural Pink อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ผิวอมชมพูหรือว่าผิวขาวนั่นเองนะคะส่วนเบอร์2นะคะจะชื่อสีว่า Natural Beige นะคะตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่คนเหลืองนะคะแล้วก็ ผผิวผสมตัวน,นี้นะคะเขามีสารสกัดจากธรรมชาติที่ชื่อว่าฟีเซียรีเล็กสตาเอ็กทรกนะคะเขาก็จะช่วยบำรุงผิวของเราไปในตัวนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งแล้วกันเพราะว่าเขาบอกว่าเบอร์ศูนย์หนึ่งเนี่ยเหมาะกับคนที่ผิวเหลืองแล้วก็ผิวผสมนะคะ นี่เราลงไปแล้วเรารู้สึกว่าำให้งไผิวดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะคะอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ช่วยทางุูขนนิดนึงด้วยนะซึ่งเราจะบอกว่ามันเหมาะกับคนที่แบบว่าในวัย 20... มากเพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่ต้องใช้รองพื้นที่มันหนักมากใช้อะไรที่มันเป็นพวกเบสก็พอที่ช่วยแบบปรับสีผิวอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือผิวแบบเหมือนใสมากอ่ะผิวเหมือนคนแบบบำรุงผิวมาดีอ่ะลงเบสเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงคอนซีลเลอร์กันเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ลงรองพื้นเนาะคือเราก็จะแบบเน้นหน้าใสๆแบบนี้เลยนะคะลงแค่เบสแล้วก็คอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดคอนซีลเลอร์นะคะเดี๋ยวตูใช้ตัว Beneficial Healthy Glow Liquid Concealer นะคะสูตรหนึ่งนะคะมีชื่อว่า porcelain paradise นะคะแล้วก็เบอร์สูตรสอง่ h s a n s b e n d e r นะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้เบอร์สูสองกันนะจ๊ะ เราลงคอนซีลเลอร์เรียบร้อยแล้วนะคะคอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ยหลักๆแล้วอะ่ะเขาจะมีเนื้อที่ค่อนข้างที่จะแบบเบาๆอะ่ะเออพอลงไปแล้วก็จะมีความธรรมชาติใสๆอันนี้ก็คือเราลงไปแบบว่าค่อนข้างเยอะอยู่เลยนะเพราะว่าบางคนมีรอยสิวเยอะอะไรเงี้ยแต่ลงออกมาแล้วก็คือแบบมีความธรรมชาติยังแบบ ไม่หนักหน้าอย่างเงี้ยนะคะ <Okay. S 1> ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทาแก้มกันด้วยสิ่งนี้ค่ะ Beneficial Kiss from a Rose Natural Face Tint นะคะตินแบบนี้เนี่ยจะช่วยทําให้มันแบบติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือบางทีถ้าเราใช้แบบฝุ่นมันก็จะไม่ได้ติดทนนานเท่ากับการใช้แบบตินนะคะมีทั้งหมด4เบอร์นะคะอันนี้จะเป็นเบอร์ศูนยหนึ่ง ก็จะเป็นชมพูระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะคะคือแบบชมพูรธรรมชาติอะ่ะอันนี้จะเป็นเบอร์02นะเบอร์นี้ก็จะแบบมีชิมเมอร์นิดนึงเป็นอมส้มๆนะคะสีจะเป็นอย่างนี้นะคะเพอะเกลีย่ยแล้วก็จะแบบได้ความอมส้มๆนะนี่ต่อไปสีนี้ก็จะแรงขึ้นนะคะอันนี้จะเป็นเบอร์07นะคะเป็นแดงอมชมพูเนาะ ดูสิสีก็จะเป็นแบบนี้นะคะสุดท้ายนะคะเบอร์ศูนยเ้าเบอร์0ูนก็จะเป็นแบบแดงแซบแดงแบบรุนแรง <S <S เราชอบตรงที่มันเป็นตินที่แบบสำหรับแก้โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นพอทาไปแล้วอะ่ะมันจะให้ความรู้สึกที่แบบเมามากเป็นน้ำเลยทุกคนแต่เป็นน้ำที่แบบมีสีอะไรเงี้ยแล้วก็ในกล่องนะคะเขาจะแถมไม่นี้มาด้วยฟองน้ำแบบนี้เอาไว้แบบ ลงติ้นนะคะเดี๋ยวเราใช้เบอร์ศูนยละกันกลางๆนะคะเป็นแดงอมชมพูน่ารักมากเลยทุกคนเราจะเน้นตงรงบริเวณหน้าแก้มแบบนี้นะคะเพื่อทำให้แบบหน้าดูสใส่ดีมากทุกคนอันนี้เป็นติ่งที่อยากจะแนะนำถ้าใครที่แบบชอบความธรรมชาติเงี้ย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาลงแป้งกันแป้งวันนี้นะคะก็จะใช้เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เคยใช้มาแล้วหลายรอบนะก็คือ Beneficial Healthy Glow Translucent Loose Powder นะคะตัวนี้นะคะเป็นแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่ช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูมีความแบบสุขภาพดีเขามีสารสกัดจากโรตัสซีดนะคะแล้วก็ซีบัมฟิกซ์พาวเดอร์ที่ช่วยทำให้แบบผิวดูแบบติดทนแล้วก็ช่วยดูดซับแบคทีรียหรือว่าสิ่งสกปรกจริงเราก็ไม่ต้องลงเยอะก็ได้คือลงแค่เฉพาะจุดที่ทําให้เรู้สึกว่าผิวเรามันมีความแบบเออได้ลงแป้งแล้วก็จะแบบไม,ไม่ไม่มันไม่เยิมอะไรเงี้ย ต่อไปนะคะลงงานผิวเสร็จแล้วเดี๋ยวขอ็อกผิวหน้านิดนึงแบบเพิ่มความเฟรชนะคะด้วย Hydra Fresh Mineral Water Spray Brightening นะคะตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของเรามันมีความแบบสดชื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยผิวก็จะมีความเฟรชเวลาที่แบบออกไปข้างนอกร้อนๆอะไรเงี้ยก็คือฉีดได้ละมุนมากละมุนมากพี่ออสมาลองตัวนี้ Amazing ว่าเฮ้ยดีมากเลยอันเนี้ยอันน,น,นี้ทุกคนต้องฉีดดีมาก เลยอะทุกคนดีมาก <Wow. S 1> ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันตัวนี้นะคะชื่อว่า Brow Designer Super Slim Eyebrow Pencil oh. นะคะตัวนี้เนี่ยหัวเล็กมากแค่1.6ม mm. ิลิเมตรหัวเล็กมากอันนี้จะเป็นเบอร์01นะคะอันนี้จะเป็นเบอร์02 01จะมีความแบบ อ่อนกว่าเบอร์ศูนย์สก็จะมีความเข้มขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราใช้เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะเพราะว่าเราเพิ่งทําสีผมมาเราอยากให้แบบสีคิ้วเนี่ยมันเข้ากับสีผมนะจ๊ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะเขามีเป็นแปรงปัดคิ้วแบบนี้ด้วยนะฮะให้ทุกคนแล้วพอแบบหัวมันเล็กมากอะมันทําให้การเขียนมันง่ายมากเลยอะอุ้ยทหคิ้วอันนี้ดีจังหัวคิ้วนะคะเราอาจจะเขียนเป็นแบบเหมือนเส้นขนคิ้วกันไปนะคะเพราะว่าด้วยความที่แบบ หัวมันเล็กมากอะ่ะมันทําให้เราสามารถที่จะแบบวาดได้เลยอะ่ะดูดิอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากจะแนะนําว่าให้ทุกคนมีเก็บไว้ที่บ้านนะคะต่อไปนะคะมาที่งานตาก,กันบ้างวันนี้นะคะเราใช้อายแชโดว์เป็นตัว Oriental Princess m ห Lan Eye Color Palette คือเป็นพาเลตที่เราว่าคุ้มมากนะเพราะว่าสีมีตั้งแต่โทนชมพูไปถึงโทนน้าตาลซึ่งเป็นโทนที่เรารสุกว่าทุกคนสามารถทาได้วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นโทนน้าตาลอันนี้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะแตะสีมุกอันนี้ขึ้นมาแล้วก็มาแต้มไปที่หัวตานะคะแล้วก็ใช้สีนี้ลงไปที่ใต้ตาด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความดอลลี่อาแล้วก็ใช้สีนี้แตะไปที่ปลายจมูกด้วยนะคะเป็นเหมือนกับไฮไลท์ไปในตัวเลยเนาะต่อไปนะคะจะใช้อายไลเนอร์ตัว b e n e f i c i a l Luxurious Extreme Eyeliner with Brush นะคะหัควคมมากทุกคน หัวแหลมแหลมและสีชัดมากเดี๋ยวมาดูกันเราจะกรีดอายเนอร์แบบนี้นคะก็คือกรีดให้เห็นว่าเห็นว่าแบบกรีดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือไม่ได้กรีดหนามากนะคะการกรีดแบบนี้จะทําให้แบบตาดูโตขึ้นด้วยนะต่อไปนะคะหลักแบบขนตาด้วยที่แหลัขนตาของ Oriental Princess นะที่เป็นตำนาน มาสคาร่าวันนี้นะคะใช้เป็นตัว Beneficial Magic Wall e n g t h e n i n g Mascara นะคะตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากใบโลควอตด้วยหรือว่าหูกวางนั่นเองนะคะที่จะช่วยแบบว่าบำรุงขนตาของเราไม่ให้มีความแบบหลุดร่วงได้อะไรอย่างนี้ตัวแปรงเขาแบบเรียวเล็กมากๆนะคะคือด้วยความที่แปรงเขาเล็กมากมาเลยแบบ ซอสแสงเข้ากับ้าได้ดีมากเลย <Wow. S 1> เดี๋ยวเราจะมาทาลิปนะคะด้วยสิ่งนี้นะคะตัวนี้ชื่อว่า Beneficial Lovely Kiss Velvet Mousse Tint นะคะตัวนี้จะเป็นลิปสติกที่มีความเป็นเนื้อแบบมูสแล้วก็มีความกำมะหยี่ซึ่งมีทั้งหมด8ปดเฉดสีด้วยกันตัวนี้นะคะเขามีสารสก,กัดจาก Rosehip Oil แล้วก็ยังมี Jojoba Oil นะคะที่ช่วยบำรุงผิวปากของเราให้มันมีความชุ่มชื้นไม่แห้งนะฮะโอเคเราเริ่มมาแล้วนะคะเดี๋ยวใช้เบอร์03ในการลงลุคแรกนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นเบอร์3มนะคะทาแล้วแบบสวยมากเลยอะสีสวยมากก็ลุคแรกก็จะเป็นลุคที่แบบทาปากแบบใสๆแบบว่าอมส้มๆอมแบบว่าอิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนอีกสีหนึ่งที่เราจะมาใช้เนี่ยจะมาใช้เบอร์สุนแปดนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะทาทับไปเลยเพื่อเป็นการผสมสีเนาะซึ่งจริงถ้าเราทาบางๆอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนแบบได้ลุคออมบรอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ก็จะเป็นล hmm. ุคที่2ของเรานะเห็นไหมทุคนวดแค่ทาลิปให้มันสีเข้มข้นก็แบบดูเป็นคนแรงเลยเมื่อกี้ก็คือยังเป็นคนใส่อยู่เลยตอนนี้ก็คือเป็นแบบมือตกแล้วนะคะโอเคหลักๆนะคะลุคในวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะลุคแรกก็จะเป็นแบบลิปแบบใสๆเบอร์3นะคะอบส้มอิดๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนเบอร์ที่8ที่เราทาเนี่ยก็จะเป็นสีที่แบบดูรุนแรงเลยซึ่งเราว่ามันเป็นสีที่สวยมากเลยเป็นแดงที่แบบแดงผููดีอะมันเป็นแดงที่ไม่ใช่แดงแปลดอะมันจะมีความแดงก่ัๆซึ่งดูแพงมากทาแล้วมันดูมีความเซ็กซี่นะคะโอเค ะะแล้วก็ขอบคุณทาง o r i e n o a l Princess ด้วยนะคะเครื่องสำอางแบบดีมากๆทุกคนส่วนตัวนะรู้สึกว่าสเปรย์มเมอกที่ฉีดไปคือดีมากทุกคนต้องลองแล้วก็ลิปสติกอันนี้คือดีมาก,นก,นมากเนื้อดีมากเป็นเนื้อมูสที่แบบทาแล้วสวยไม่ตกร่องทาแล้วแบบมีความปักสวยปักอิ่มเหมือนฉีดฟิลเลอร์มาลดโอเคนะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าใครอยากให้เราลองแต่งเป็นอะไรอีกเนี่ยลองคอมเมนต์บอกมาได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณแล้วัสดีค่ะ